เดี๋ยวเจ้าคนที่ไหน
กาฬสินธุ์ ผมอยู่กาฬสินธุ์
บ้านใครวะ
เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามปีนังคลองเตยนะครับในเหลี่ยมสองสองนะครับฝั่งอยู่หน้าเฟรมไลฟ์สดนะครับเป็นเจ้าไอซ์นะครับกับเจ้าหยองสาธุดิตสามสิบสี่ฝั่งนู้นใส่เสื้อสีแดงนะครับเป็นเจ้าขวัญกับเจ้าขจีบ่อนไก่นะครับในเหลี่ยมนะครับ เสิร์ฟแปร แลกข้ามฟรีระหว่างเจ้าไอซ์กับเจ้าขจีนะครับ
ยศ ยศ ยศเสีย ไม่เป็นไรเราเล่นพวกเราอยู่แล้ว เมื่อกี้หนูเสียไงหนูเล่นพี่ถา เสียหรือเปล่าเสีย หนูเล่นคือเก่าอะ อ่า หมูหมูหมู หมู ไม่เล่นฝั่งไหน
เอาเปิด เอาโยกเอาขจีปักเข้าให้เอาเจ้าไอเปิดหลังเท้า
อ้าวหมูฝั่งนี้
เอากระทืบไปเรียบร้อย
เปิดเถอะพี่บอยเมื่อกี้ใครวะแม่จะเล่นหนูเหมือนตรงนี้นี่ เมื่อกี้ใครวะลองเล่นกัน
ไปครับทักทายทั้งสิบสี่ท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับเรา อยู่ที่ปีนังนะครับเจ้าขวัญโยกเข้ามาขจีปักเข้าให้เรียบร้อย ครับแอดมินก็สัญจรไปเรื่อยนะครับเจอตะกร้อที่ไหนแอดมินก็จะไลฟ์สดให้ดูนะครับ
เชียร์พี่บอยวะ พี่บอยเชียร์พี่บอย
ศูนย์สองเอากระจีปั่นมาเอาไอเปิดหยองยก ปักเข้าให้ สองศูนย์เอาปั่นไป หยอกขวัญเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่ขจีปักเข้าให้ปึ๊กเข้าไปเรียบร้อย ทักทายเจ้างูดินนะครับสุบินดียิ่งนะครับสวัสดีครับ พ่อปิวนะครับวันนี้พ่อปิวอยู่สนามปีนังคลองเตยนะครับ ขจีปั่นมาเอาหยองเปิดแตกเรียบร้อยไหมเรียบร้อย เอาแล้วครับแต้มเท่ากันแล้วครับสองสอง เอาแล้วครับ แล้วก็กลมๆสิบสองรูนะครับในเหลี่ยมเซอร์ฟี แลกข้ามระหว่างเจ้าขจีกับเจ้าไอนะครับ สองหนึ่งนะครับเอาเปิด เปิดแตกเรียบร้อยไปแล้วครับสามหนึ่งแล้วครับโอ้
สามสองต่อไปอีกพี่บอย
ทักทายทั้งสิบเก้าท่านนะครับเราอยู่กันที่ปีนังคลองเตยนะครับ
พี่บอยเล่นหน้าเดียวไปเลยพี่บอยได้ตังค์อยู่แล้ว
สนามเดิมกับสนามใหม่ห่างกันแค่ หนึ่งร้อยเมตรนะครับ
พี่บอยเล่นหน้านี้แล้วเล่นเลยไอ้
เอาขวัญเปิดขวัญยก ปักเข้าให้เรียบร้อย ทักทายปัญญาสลามีนะครับมีหมูห้วยขวางอยู่นะครับมีแอดมินหมูห้วยขวางอยู่ในสนามนะครับทักทายปัญญาสลานะครับ หนึ่งสามปั่นมาอีกเอาไว้เปิดหนึ่งเจ้าหยองยกเข้าไปเจ้าไอ้เอาเรียบร้อย
อันนี้ร่างกายมันแข็งแรงกว่า
สามหนึ่งนะครับเจ้าไอ้เสือไปเจ้าขวัญเปิดเข่าเจ้าขวัญยกขึ้นมาอยู่ที่ขจีมงมาหยอดเอาเจ้าไอ้ยังได้อยู่เอาเจ้าหยองยกไปเจ้าไอ้ปักเข้าให้เรียบร้อย
เฮ้ยทำไมพี่บอยพี่บอยไม่ต้องออกแล้วเข้าถูก
ผมอยู่สนามหมู่บ้าน
เออเล่นไปพอแล้วได้สามร้อยได้
ศรีวรักษ์ครับ อ่าโอเคครับ
ได้สองร้อยแล้วดีกว่า ไม่ออกตัวทำไมไอ้ไม่ต้องออก
ทักทายป๋ายงนาโพด้วยนะครับ
เข้าถูกทางแล้วไอ้
เอายกขึ้นมาปักเข้าให้เรียบร้อย
เข้าถูกทางแล้วงั้นหนู
ทักทายป๋ายงนาโพด้วยนะครับ ลูกลูกธรรมของป๋ายงนี้ครับเป็นหนึ่งในตำนานหรือหนึ่งอัจฉริยะนะครับ
พี่หมาก
ลูกข้าม
อันนี้ไม่เสีย
ล้อเกวียนนะครับ
อ่ะลูกน้อง
เปิดหนึ่ง
ลูกน้องพี่พาเตะได้ตังค์ไหมเหรอ
เอายกขึ้นไปเจ้าไอ้ปักเข้าให้เรียบร้อย
มันไปเสียหัวก้อยหนูด่าเลยนะมึงไปเล่นเหรอทำไม มันหยุดเลยแหละด่าเลย หนูบอกมึงไปเล่นไหมมึงจะหยุดไหม
เอาเสือไปเอาเปิด
นั่นมึงจะเล่นไม่เอาตังค์
เอายกเจ้าไอ้ว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อยอ่ะทักทายเจ้าดิวนะครับ
เล่นเล่นเสียตังค์เนี่ย อากาศเสีย มึงไปเล่นเหรอเขาทำไม เอ้าพี่สาไปไหนมาเขาเล่นหัวก้อยอ๋ออยู่
หนึ่งสี่เอาเสิร์ฟไม่ข้าม
เดิมอุตสาอุตสาหนูลืม มัวแต่มันกับพี่บอย มัวแต่เล่นอยู่กับพี่บอย
สี่หนึ่งเอาเจ้าไอ้ปั่นไปขวัญเปิด ขวัญยกเข้ามาชาจีปักเข้าให้โอ้โห
หนูเล่นกับพี่บอยมัน
ลูกลอยขึ้นไปยกขาลอยบนอากาศแล้วก็ กระทืบลงมานะครับของเจ้าขจีนะครับ
หิวว่าหิวอะไรล่ะไปกินไปหน่อย
หนึ่งสี่เอาปุ้ยปั่นไม่ข้าม
เอาอะไรลูก
อันนี้เป็นเน็ตมาตรฐานนะครับเน็ตคนไทยนะครับแต่เป็นพม่าสาธุกับ พม่าบอนไก่นะครับ สี่หนึ่งนะครับไอเปิดไปเอาขจีเปิดขวัญยก ปักเข้าให้ไม่ข้ามเอาแล้วสาธุหนีไปเป็นห้าหนึ่ง
ไปถามดูไป
ห้าหนึ่งเอาปั่นไปขจีเปิดหัวเจ้าขวัญยกเข้าไปขจีปักเข้าให้เรียบร้อย หนึ่งห้าเอาปั่นมาหยองเปิด โยกหัวเจ้าไอ้กระทืบไปเรียบร้อยดีนะครับ
แล้วจะกินอะไร
เป็นแรกข้ามฟรีนะครับ
เดี๋ยวยายรอตาดำมาแบงค์ยี่สิบพี่บอยยืมแบงค์ยี่สิบไปดิเดี๋ยวมาให้
พม่าส่วนใหญ่จะเป็นแรกข้ามเขียวนะครับ เอาเซอร์ไปเปิด
มาเร็วยายให้ตังค์
โยก ปักเข้าให้
เดี๋ยว เดี๋ยวตาดำมาเอาให้คืนเขา มีป่ะพี่เออเอามายืมมาเร็วลุกมาเร็วไปเอาจากตามาสวัสดีด้วยเดี๋ยวยายคืนเขาเองเดี๋ยวยายคืนเขาเองอ่ะ อ้าวนี่ยายให้สี่สิบเลยไป อันนี้เดี๋ยวยาย วายก่อน นี่ยายยืมเขาให้หนูไงไป พี่วายหนูยืมก่อนนะคะ ไปไปไป ไอ้วะ หาอะไรกินเลย
ห้าหนึ่งนะครับเอาเซอร์ไปขวัญเปิด เจ้าขวัญโยกขจีปักเข้าให้
มันอยู่ในกระเป๋ากระเป๋าวันนี้เห็นไหมหนูเอากระเป๋าเล็ก เจนเออชอบมันน่ารัก
ทักทาย
พี่บาย
น้องฟิวทำงานไหมลูกวันนี้ทำงานเซเว่นสาขาไหนลูกสาขาเดิมหรือเปล่า
เอาเหรียญใส่กระเป๋า
สาขาซอยร้อยสามเปล่า ปักเข้าเอาขจีเปิดเข่าได้เจ้าขวัญยกขึ้นมาขจีว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อย ไล่มาเป็นสองต่อห้าทักทายเจ้าชิดแบริ่งด้วยนะครับ เอาแล้วทักทายเจ้า นายินะครับนายินะครับใช่หรือเปล่าไม่รู้จะเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะครับ
ดำขอตังค์ยี่สิบเลยดำ ดำขอยี่สิบ ขอยี่สิบ เออ คืนเขา
เอาเสือไปขจีเปิดหัว บอลยกขึ้นมาขจีปักเข้าให้เรียบร้อย ระยองชัดเจนนะครับเอาเจ้าชิดแบริ่งอยู่ระยองนะครับ เดี๋ยวสักครู่อีกสักพักก็จะไปสนามบางนาแล้วนะครับสนามสัมภวุฒิ เดี๋ยวไหลที่นี่สัก
กินนะลูกเห็นว่าเขาขายอะไรไปดูเลยนะ
อีกสัก เผื่อมีคู่อื่นเตะนะครับที่น่าติดตามก็จะไหลดูให้ให้ดูก่อนก่อนที่จะไปสนามสัมพุทธบางนาเอาขวัญเปิดเข่าเอายกขึ้นมาเจ้าขจีกระทืบมาเรียบร้อย นักกีฬาก็สัญจรในการเตะทำการแข่งขันแอดมินก็สัญจรในการไลฟ์สดนะครับ เตะได้เตะไปนะครับแอดมินก็ไลฟ์สดอย่างเดียวแล้วครับเพื่อความบันเทิงเป็นเกมกีฬาเอาเจ้าขวัญ ยังยกเข้ามาได้อยู่ข โอ้ยเอาแล้วขจีโอ้ยเรียบร้อย
เดี๋ยวลูกศิษย์ก็มาเนาะเขามาทุกวันเลยเนาะ
ไปซื้อเป๊ปซี่ไปให้ตากินก่อนไป ไปซื้อเป๊ปซี่
ตาใช้หนูอะตาต้องออกตังค์นะเสียตังค์ให้หนูด้วย
เอาแบงค์ยี่สิบไปซื้อมาก่อนเดี๋ยวเอามาทอนเอาแบงค์ยี่สิบไปซื้อมาก่อนแล้วเอามาทอน
บอบอบอ บอบอบอตาต้องออกตังค์ให้หนูก่อนบอกเลย เดี๋ยวนี้ไปเอาไป เออแต่ตาต้องออกตังค์ให้หนูเด้อ ติ๊บด้วยสิบบาท
ห้าบาทมาขวดหนึ่ง
เออ
ถามขวดห้าบาทมีไหมถามมาก่อนนะ
ไม่มี
ไปถามมาก่อนให้ไปสิบห้าบาทขวดห้าบาทมีไหม ไม่ไปถามมาก่อน
พี่หมา วันนี้เพิ่งจะได้ห้าร้อย เมื่อวานเนี่ยเสียลมมากเป็นพัน
กูจะไม่ได้กินน้ำกับวันนี้ละหามึงเอ้ย มันแห้งมันแห้ง มันแห้งงงกับชีวิตอยู่ เอาเปิด เอาโยกเอาขจีว่าไงปักเข้าให้โอ้โหยกเท้ารอกระทืบ เอาปั่นมาเอาเปิดหัว เอายกเขาโอ้ยลักไก่ไปนะครับ
เจ๊ลูกเจ๊ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวเขาก็กิน พอดีเลยกับน้อง
หกสองนะครับเอาเสือไปขวัญเปิด เอายกขจีไว้ปักเข้าให้เรียบร้อย
เดี๋ยวก็มาลูกชิ้นอ่ะจ่ายทุกวัน เด็กอ่ะมันก็หิวอีก สองหก เราไม่ได้เล่นเลยนะพี่บอยได้เล่นไม่ได้เล่น
หกสอง
นั่นดูตังเอาตังค์ดิไอ้สองร้อยก็ตังค์
สองหกนะครับ
พี่บอยแล้วกันดูถูกที่หนึ่งทำไงอ่ะพี่บอย
ขจีเสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
พี่บอยถ้าติวถูกวันที่หนึ่งทำไง จริงนะ พี่บอยติวนั่งลุกไม่ขึ้นเลย ยืนยักกิ้วเนี่ยนะใช่พี่บอยเอาไหมคนละพันฝั่งนี้พ่อเหมอฝั่งโน้นสองพันโอ้ย แกไม่เล่นหรอกแกก็แย่ อะ โอ้ยไอ้นี่ก่อนสองหกกวน สองแต้มหกแต้มจะตีตาย ไปไปไปมันกวนเดี๋ยว
เอาหกสองนะครับเอาจากขวัญเปิดเจ้าขวัญยกขึ้นมาเอาขจีปักเขาให้เรียบร้อย เอาเปิดเขาเอายกเข้าไปเอาเจ้าไอ้มงไปโอ้ยมงไม่ข้าม เอาครับไล่มาเป็นสามหกแล้วนะครับ หนองคายชัดเจนครับขอบคุณมากนะครับต้องมีสักวันฝันเป็นจริงนะครับอ้าว คนเราต้องมีฝันนะครับแต่ฝันต้องไปให้ถึงนะครับ ฝันได้ไม่เป็นจริงไม่เป็นไรครับแต่ลงมือทำหรือยังนะครับ เจ็ดสามนะครับเอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปอยู่ที่ขจีปักเข้าให้ไม่ข้ามโอ้ ไปแล้วครับแปด
ที่ตาถึง ถูกวันที่หนึ่งเนาะ
แปดสามนะครับ
เฮ้ยพยายถูกนะกิน
เอามงยอดเอาจะหยองเปิดหลังเท้าเอายกขึ้นไปโอ้ยเรียบร้อยครับโดนเจ้าไอ้กระทืบ
รองเท้า มีรองเท้าเตะตะกร้อสุดหล่อ เดี๋ยวยายจะส่งไปให้เรียน ไอ้นั่นเลย
เอาออกนะครับ
ที่ว่าที่มันเป็นแข่งแบบ เตะกัน
เอาเปิดหนึ่ง
มันยก สายอ่ะ
เอาครับไล่มาเป็นสี่เก้าเลยนะครับ
เออเอ้ย เออ เฮ้ยนั่นแหละใจ
เก้าสี่เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหัวเอายก เอาข้ามมาก่อนโอ้ไม่ข้ามนะครับไปแล้วครับสิบต่อสี่ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าให้เรียบร้อย
ไปว่า ไปก็ถึงได้ตังค์ไปซื้อนม เห็นว่าทำไมยายให้ตังค์ซื้อหนมเพราะหนูพา
สิบต่อสี่เอาปั่นไป จีเปิดเอาเปิดหล่นมาอยู่ที่เจ้าหยอง
เพราะเด็กดี
ปักเข้าให้โอ้เจ้าไอกระทืบสวยนะครับ
เกมแล้วอีกแม่เดียว
ป๋าเล็กอยู่ที่หนองคายนะครับป๋าเล็กไปอยู่บ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดหนองคายนะครับ ป๋าเล็กไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพเป็นปีแล้วนะครับ ทักทายพี่ใหญ่แพรบางกอกด้วยนะครับป๋าเล็กสาธุประดิษฐ์นะครับไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพเป็นปีแล้วนะครับ ป๋าเล็กกลับไปอยู่ที่หนองคายนะครับ เอาเสือมาเอาเปิดหนึ่งเอายกสอง ปักเข้าให้เรียบร้อยส่วนอู่ยังทำปกตินะครับแฟนป๋าเล็กดูแลอยู่นะครับกับลูกดูแลนะครับป๋าเล็กไปอยู่บ้านนะครับ
แล้วทำไมไปก็คืออยู่บ้าน
ขี้เกียจทำเหนื่อยเหนื่อย แกอยากพักเอาเปิดยกเอาขจีเอาโมงมา
บอกบอก เกมเกม เกม
สิบสองสี่แต้มเดียวเกมนะครับเอาเปิดเอายกปักเข้าให้โอ้โห
แม่หนูนะป๋าโควิดกลับไปอยู่บ้านสองปีหนูกลับมาคือเก่า ก็หนูซื้อบ้านอยู่ขอนแก่น
อยู่อำเภออะไร
โอ้ยเขื่อนนะ
เขื่อนอุบลรัตน์เหรอ
ดูไปซื้อที่อยู่ตั้ง
ผมวิ่งผ่านอยู่เมื่อเมื่อ ตอนกุมภา
ไปสร้างเล้าไก่เล้าอะไรไว้โอ้หมดไปเป็นแสน
ผม ผมไปอุดร ขี่คันนี้ไป
ผลสุดท้ายนะป๋า กลับมาคือเก่าทิ้งไปหมดเสียดายอยู่
เอาเปิดเอายก โอ้ย เอาละเกมไม่เกมปักเข้าให้เรียบร้อย ฟาวนะครับเจ้าไอ้ฟาวยังไม่เกมนะครับ เอาเสิร์ฟมา เสิร์ฟออกนะครับ
ฝันไปไม่เป็นละ
สิบสองห้านะครับ เอาเจ้าหยองยังได้อยู่ยก ปักเข้าให้เรียบร้อยจบเกมนะครับ เจ้าหยองกับเจ้าไอสาธุดิตสามสี่เอาชนะพม่าบอลไก่นะครับเจ้าขวัญกับ เจ้าขจีไปด้วยสิบสามต่อห้านะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาติดตามการไลฟ์สดของเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับเราสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างนะครับป๋าย่งเตาปูนนะครับ บี เอ็ม เจ Sport ของเจ้าบอลเซปักและบุญอุดมสปอร์ตนะครับผู้ผลิตเสื้อกีฬาจากทางชลบุรีส่วนใครที่จะต่อเติมอาคารที่ทำงาน ที่พักอาศัยนะครับติดต่อป๋าโย่งเตาปูนนะครับราคาไม่แพงนะครับ ส่วนวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นสีฝ้ากระจกอลูมิเนียมนะครับติดต่อป๋าพงเดชนาคู่สร้างนะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ